สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นกจะมาทำ ปุ๋ยน้ำ ไนโตรเจนสูงจากกากกาแฟค่ะ ก็มีอุปกรณ์ที่เราหาได้ในบ้านนะคะ ถึงแม่นกจะเอาอันนี้นะคะ ก็มีกากกาแฟหาได้ ไปขอเข้ามาในร้าน ร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ เราถ้าไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ถ้าถ้าเราจะใช้เยอะเราก็เอาเยอะนะคะ ถ้าเราไม่ใช้น้อย ถ้าเราไม่ใช้เยอะก็เอาน้อยๆค่ะ ตามไม่มีสูตรตายตัวค่ะ แม่นกจะแช่ไว้แบบนี้เลยนะ สอง เนี่ยค่ะ กากาแฟ มีไนโตรเจนสูง ช่วยบำรุงดินนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำเปล่าค่ะ ใส่เลยทำง่ายๆค่ะ ถั่วนัตโต้ น้ำหมักจากนัตโต้นะคะ เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม จากน้ำหมักจากนัตโต้ค่ะ เห็นไหม หัวแคบมากแต่แม่นกชอบปลูกนะคะ คนคนชอบปลูก แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าเราใส่กากกาแฟเยอะก็เอาใส่เยอะนะคะ ถ้าเราใส่กากกาแฟน้อย เราก็ใส่น้อยๆค่ะ น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลแดงนะคะ ใส่เลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายๆค่ะ แต่ว่าเราจะได้ ปุ๋ยน้ำจากกากกาแฟไนโตรเจนสูงนะคะ คนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็หมักไว้ สองอาทิตย์หรือว่ามากกว่านั้นค่ะ ยิ่งนานยิ่งดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาใช้นะคะ แล้วก็หาฝาปิด อะไรก็ได้ที่หาในบ้าน ผมไม่นกเอานี้ค่ะที่หาได้ เอาหินปิดสักหน่อย นี่ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนใช้ก็คือ